เดี๋ยวเราต้องไปรับเสด็จนะ ถามมาเลย เรื่องของแถลงเดี๋ยวฟังโฆษกทุกอย่างการเมืองทำให้มันเละไปทุกอันผมเบื่อตรงนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองทำไมอ่ะใครจะห้ามผมอ่ะ ก็รู้ไม่ต้องมาห้ามผมไม่ได้นำผมหรอก ไม่ต้องมาเพราะผมเป็นคนไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล เป็นคนรู้อะไรควรไม่ควรอะไรรู้ดีไม่ดี
ค่ะ
ใครไม่เห็นก็ไปร้องทุกข์ขอโทษแล้วสิไปผมไม่ได้อ่านอ่ะ
ค่ะเพราะ มีความกังวลนะ
ผมไม่เห็น
ค่ะ
รับทราบงานผมต้องทำมันทุกเรื่องเลยนะเพื่อจะมาให้ท่านมาถามตอบวันนี้ไงให้ท่านมาถามผมตอบวันนี้ไปแล้วผมจะรับผิดชอบอะไร มาถามผมแบบนี้ ก็ใครจะไม่ให้ผมเดินแล้ว ใครคุณเหรอ ผมถามประชาชนว่าเอาไงไปถามประชาชน
มีความเป็น
ไปถามไอ้คนโน้นดิอย่าไปจ่อปากเขาอย่างเดียวให้เขาพูดเข้าใจป่ะไอ้คนขัดแย้งไอ้คนไม่รับอะไรต่างๆไปถามเขาที่ว่าถามแบบถามผมเนี่ยแล้วท่านจะว่าไงท่านจะเอายังไงผมไม่เคยเห็นท่านถามเขาเลยนะมีแต่ท่านไอ้เนี่ยไปยื่นให้เขาแล้วเขาพูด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 แล้วท่านก็มาไล่ผม สื่อที่ดีเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกมันจะมีอะไรล่ะ มันจะมีเรื่องอะไร
มึงเหี้ยมากไอ้ประยุทธ์ ไอ้สัตว์มึงปากบอกรักชาติน้ำตาไหลน้ำลายไหลไอ้สัตว์ บีบน้ำตารักชาติจนน้ำลายไหลออกกฎหมายเพื่อเอื้อในทุนไม่กี่ตระกูลไอ้สัตว์ แล้วก็มีอีพวกสลิมเหี้ยเหี้ย เชียร์รัฐบาลจนไม่รู้เลยว่ามันกำลังจะขายชาติอีพวกสลิมเหี้ยทั้งหลาย ทำไมมึงเหี้ยอย่างนี้ไอ้ประยุทธ์ไอ้สัตว์ การเฮงซวย มึงคิดออกมาได้ยังไงความคิดโง่ๆอย่างนี้พ่อมึงตายไอ้สัตว์
ขอบ้าง นะ
ไอ้สัตว์ ไอ้ประยุทธ์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้รัฐบาลหัวคุ้ย